อย่าเดินไปเข้าก้อนหินค่ะขอร้อง
ท่านประธานนะผ่านกองบริการเลย สีฟ้ามาแล้วครับสีฟ้า
ค่ะสำหรับสีฟ้านะคะ นำโดยคทากรนะคะนางสาวนฤพรเดือนแจ้งรำนะคะชั้นม ห้าทับห้า นายชัยมงคลชีวินพินโยกิติชั้นม ห้าทับสี่นะคะและนายจารุวิทย์ขุนคำชั้นม สี่ทับสี่ค่ะ
เสียงปรบมือให้กับอาค
ผู้ถือป้ายนะคะป้ายคู่นางสาวจัญญาพรเติมตัวรำและนายจักรินทร์สืบประยูนนะคะสำหรับผู้ถือป้ายสีฟ้านะคะป้ายเดี่ยวนางสาวเพ็ญพิชชาขันธรักษาค่ะ ค่ะสำหรับสีนี้นะคะประธานสีนะคะคือนายชิสนุพงษ์ภูลเพิ่มนะคะและรองประธานคณะสีคือนางสาวฟ้าใสปิณการำค่ะ ผู้ถือธงคณะสีนะคะนายอลงนายอลงกรณ์ภูสตังนะคะชั้นม ห้าทับสามนะคะส่วนคณะกรรมการคุณครูประจำคณะสีนะคะคุณครูนิพาพรจุลลายคุณครูพิชยาพัฒน์ปักเคทัง คุณครูสิริเกตมัจเจริญนะคะอ่าและคุณครู อีกหลายๆท่านนะคะ
อ้าวสีนี้มีผู้นำเชียร์ด้วยนะกระโปรงสีฟ้าทองสวยงามทีเดียวนะครับบนนักกีฬาน่ารักเลยนะครับประเพณีความเชื่อนะครับวรสุภกรเธอถือพานอะไรมานะความเชื่อนะครับ เออ
โชว์ไหมวรสุภกรเนาะโชว์โชว์ค่ะ
ขันหมากเออ เออเอาเหียงระบาดนี้ เออ เอา หนึ่งเดียวในคูเมืองวิทยาคมค่ะที่เคี้ยวหมากนะคะคนนี้แหละค่ะ ขออนุญาตคู่ไปเขี่ยวหมากได้ไหมนะ เอาขออนุญาตไปห้องน้ำเพิ่นเขี่ยวหมากไปนะ ก็เป็นอีสานใต้ตอนใต้ตอนล่างของเรานะ เสื้อว่าบาปมีบุญมีนะฮะพี่น้องอีสานใต้เฮา ประเพณีของอีสานนะอีสานใต้เราก็จะมีความเชื่อนะครับ ความเชื่อ อ่าปรบมือให้กับความเชื่อของสีฟ้า สิทธิ์ทุ่งพ้นตัวนี้ เออเฮ็ดผิดปัญหากับมาพอเฮ็ดพอเฮ็ดกับเงินถึงกันละ อ่ะรณรงค์ก็ ไม่พลาดทุกคณะสีเลยนะครับรณรงค์ป้ายรณรงค์ยาเสพติดนะ ไม่ ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเป็นสโลแกนของปีนี้เลยนะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับกีฬาต้านยาเสพติดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นะครับเศรษฐกิจพอเพียงมีบุรีมีต่างๆนะฮะแล้วก็ขบวนนักกีฬานะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมทุกคณะสีเลยนะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกคณะสีขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ มาร่วมในพิธีเปิดกีฬาสีของคูเมืองวิทยาคมในครั้งนี้